สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งรัสเซีย ที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ยิงทดสอบนิวเคลียร์ เพื่อให้ตะวันตกถูกดึงสติกลับคืนมาค่ะสมาชิกสภานโยบายการต่างประเทศและการป้องกันประเทศของรัสเซีย ดมิทรี ซัสลอฟ แนะนำให้รัสเซียสาธิตการระเบิดของอาวุธนิวเคลียร์ แต่ต้องไม่ทำอันตรายกับใคร แล้วถ่ายทอดทีวีสดไปทั่วโลกผ่านทุกช่องทาง เพื่อที่ว่านักการเมืองตะวันตกที่ต้องการก่อสงครามกับรัสเซียจะได้มีสติกลับคืนมาเขาบอกว่ารูปเมฆที่ก่อตัวเป็นดอกเห็ดจากปฏิกิริยาของแรงระเบิดนิวเคลียร์จะสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาและทางการเมือง และจะทำให้นักการเมืองตะวันตกกลับมากลัวสงครามนิวเคลียร์หลังจากที่ลืมไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่ป้องกันสงครามโลกหลังปี 1945 ก็คือความกลัวอาวุธนิวเคลียร์ที่อาจจะถูกใช้โดยนอกจากเป็นสมาชิกสภานโยบายการต่างประเทศและการป้องกันของรัสเซียแล้ว ซัสลอฟยังเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจโลกและการเมืองระหว่างประเทศที่โรงเรียนเศรษฐศาสตร์ชั้นสูงของมอสโก และเป็นผู้เชี่ยวชาญของวัลไดคลับด้วย เขาเขียนบทความเผยแพร่ตอบโต้ท่าทีของเนโต รวมถึงสหรัฐที่ต้องการส่งมอบขีปนาวุธพิสัยกลางและไกลให้กับยูเครนเพื่อโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียโดยตรง ทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียสั่งการให้ทหารหน่วยอาวุธนิวเคลียร์ทางเทคนิคซ้อมรบเพื่อเตรียมความพร้อมในการตอบโต้ต่อกันที่อนาคตของรถยนต์ BYD จากประเทศจีนกันบ้างค่ะ ที่ผู้ผลิตรถยนต์ BYD ของจีน เปิดตัวระบบส่งกำลังไฮบริดใหม่ที่สามารถเดินทางได้มากกว่า 2,000 กิโลเมตร หรือ 1,250 ไมล์ โดยไม่ต้องชาร์จหรือเติมเชื้อเพลิง เทคโนโลยีนี้จะนำเสนอในรถซีดาน 2 คันที่มีราคาต่ำกว่าแสนหยวน หรือ 13,800 ดอลลาร์สหรัฐและสามารถเดินทางได้ไกลเทียบเท่ากับสิงคโปร์ไปกรุงเทพ หรือนิวยอร์กไปไมอามี่ โดยการชาร์จเพียงครั้งเดียวและเติมน้ำมันเต็มถัง ความก้าวหน้านี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ด้านประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง นับตั้งแต่ BYD เปิดตัวรถยนต์ไฮบริดรุ่นแรก เมื่อปี 2551 ค่ะผู้ผลิตรถยนต์ในเซินเจิ้นเป็นที่รู้จักกันในด้านกลยุทธ์การกำหนดราคาเชิงรุกซึ่งส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำกำไรผู้ผลิตรายนี้ครองตลาดไฮบริดของจีนอยู่ที่50%ทีเดียวค่ะเพื่อตอบสนองข้อกังวลของผู้บริโภคและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกกำลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆดังจะเห็นได้จากการเปิดตัวเครื่องยนต์สันดาปภายในรุ่นใหม่ที่ใช้งานได้หลากหลายของโตโยต้าแต่ในขณะเดียวกันค่ะ BYD ได้หยุดผลิตรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเพียงอย่างเดียวช่วงต้นปี 2022 และกำลังขยายการส่งออกรถยนต์แบบไฮบริดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังตลาดที่มีโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จที่จำกัดรถยนต์ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่จะเริ่มจำหน่ายในจีนก่อนที่จะส่งออกค่ะขณะเดียวกัน Volkswagen ก็กำลังถอยจาก EV แบตเตอรี่ไปสู่รถยนต์ไฮบริด Ford เองก็กำลังกำหนดเวลาในการเปลี่ยนมาใช้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดส่วน GM กำลังเปลี่ยนไปใช้ Plug-in Hybrid เช่นกันเมื่อช่วงต้นปี BYD แซงหน้า Tesla เรื่องการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบในครั้งแรกค่ะ BYD ระบุว่าได้ผลิตรถยนต์พลังงานใหม่กว่า 3 ล้านคันในปีนี้ซึ่งถือเป็นปีที่ 2 ที่ BYD เอาชนะ Tesla ในด้านการผลิตได้ทั้งหมดค่ะต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่เป็นแคนดิเดตของ Republican ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีช่วงปลายปีนี้อย่างโดนัลด์ทรัมป์ค่ะคณะลูกขุนมีคำตัดสินเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะในคดีเงินปิดปากที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยระบุว่าอดีตประธานาธิบดีสหรัฐรายนี้มีความผิดทั้งหมด 34 กระทงหลังจากการพิจารณาคดีที่ใช้เวลาไต่สวนถึง 6 สัปดาห์ที่ศาลในนครนิวยอร์กค่ะ ลูกขุนทั้ง 12 คนใช้เวลาวินิจฉัยความผิดตั้งแต่วันพุธต่อข้อกล่าวหาที่อัยการรัฐที่ว่าทรัมป์ได้ปลอมแปลงข้อมูลทางการเงินช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2016 เพื่อปกปิดค่าใช้จ่าย 130,000 ดอลลาร์สหรัฐที่ใช้ปิดปาก Stormy Daniels อดีตดาราหนังผู้ใหญ่เรื่องความสัมพันธ์ลับของทั้งสองคนเมื่อปี 2006 โดยทรัมป์เป็นอดีตผู้นำสหรัฐคนแรกที่ถูกดำเนินคดีอาญาค่ะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอย่างทรัมป์กล่าวต่อผู้สื่อข่าวว่าคำตัดสินนี้น่าอัปยศพร้อมย้ำว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนการดำเนินคดีนี้ไม่โปร่งใส สำหรับขั้นตอนทางกฎหมายต่อจากนี้ผู้พิพากษานัดฟังการวินิจฉัยโทษ 11 กรกฎาคมซึ่งจะเกิดขึ้นไม่กี่วันก่อนที่พรรครีพับลิกันมีกำหนดเลือกให้ทรัมป์เป็นตัวแทนลงแข่งเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีซึ่งถือเป็นนัดล้างตากับโจไบเดนผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันค่ะ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของกลุ่ม BRICS กันบ้างค่ะที่เตรียมจะขยายชาติสมาชิกรอบ 2 ในการประชุมสุดยอดผู้นำประจำปีนี้ล่าสุดมี 2 ประเทศที่เดินหน้าจะเข้าร่วมกับ BRICS อย่างจริงจังก็คือเวเนซุเอลากับไทยค่ะ โดยในปีนี้ถึงแม้จะมีกว่า 40 ประเทศแสดงความสนใจเข้าร่วม BRICS แต่มี 2 ประเทศที่เดินหน้าจริงจังก็คือไทยและเวเนซุเอลาไทยวางตัวเป็นชาติแรกในอาเซียนที่ต้องการเข้าร่วม BRICS และประกาศเจตจำนงสมัครเข้าเป็นสมาชิก BRICS ในเดือนนี้รัฐบาลไทยกำลังทำแผนขั้นสุดท้ายในการสมัครโดยการเข้าเป็นสมาชิก BRICS จะยิ่งเสริมสร้างสถานภาพของไทยในเวทีโลกให้โดดเด่นค่ะส่วนเวเนซุเอลาเมื่อไม่นานมานี้ก็ยืนยันเจตจำนงเข้ากลุ่ม BRICS อีกครั้งในการประชุมสุดยอดผู้นำปี 2024 ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรของเวเนซุเอลาพูดถึงความสัมพันธ์กับประเทศกลุ่ม BRICS ว่าอยู่ในขั้นพิเศษมุ่งเป้าสู่การสมัครเป็นสมาชิกพร้อมชื่นชมความสำเร็จของ BRICS ว่าทำให้เกิดโลกใหม่ได้อย่างแท้จริงการเข้าร่วมกับ BRICS จะทำให้เวเนซุเอลามีสถานภาพที่เติบโตในเวทีโลกและทำงานร่วมกับบราซิลได้ดีเพราะตอนนี้บราซิลเป็นประเทศเดียวจากอเมริกาใต้ที่เข้าร่วมกลุ่ม BRICS หลังจากอาร์เจนตินาปฏิเสธคำเชิญ โดยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ BRICS ได้ขยายการเป็นกลุ่มประเทศที่มีปากเสียงในประเด็นภูมิรัฐศาสตร์มีแนวคิดถอยห่างจากดอลลาร์ซึ่งเป็นช่องทางที่กลุ่มหวังจะลดการพึ่งพาดอลลาร์ให้น้อยลงค่ะพูดถึงเรื่องเงินไปแล้วมาต่อกันที่เรื่องทองกันบ้าง โดยราคาทองคำปรับขึ้นหลังจากที่ GDP เบื้องต้นของสหรัฐในไตรมาส 1 ลดลงเหลือร้อยละ 1.3 โดยที่ Core PCE เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 3.6 ค่ะ Ernest Hoffman ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวด้านคริปโตและตลาดของ Kitco News รายงานว่าราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดของวันเมื่อวานนี้ค่ะ 30 พฤษภาคมหลังจากที่ข้อมูลรายไตรมาสล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐชะลอตัวลงช่วงเริ่มต้นปีในขณะที่แรงกดดันด้านเงินเฟ้อก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันค่ะสำนักงานวิเคราะห์เศรษฐกิจของสหรัฐประกาศเมื่อวานนี้ว่าตัวเลข GDP เบื้องต้นของไตรมาส 1 แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจเติบโตร้อยละ 1.3 ในช่วงไตรมาสแรกของปี ต่ำกว่าตัวเลขประมาณการเบื้องต้นที่ร้อยละ 1.6 และลดลงจากร้อยละ 3.4 ที่รายงานในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว ข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับการที่มีการคาดการไว้โดยนักเศรษฐศาสตร์อยู่ที่ร้อยละ 1.3 ค่ะตลาดทองคำได้รับแรงซื้อหลังจากการเผยแพร่ข้อมูลการเติบโต GDP ราคาทองคำสปอตพุ่งสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดของวันอยู่ที่ 2,345.26 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงไม่กี่นาทีหลังเปิดเผยข้อมูล GDP ค่ะและล่าสุดซื้อขายอยู่ที่ 2,341.25 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.13 ในรอบวันของเมื่อวานนี้สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์บางคนระบุเอาไว้ว่านักทองคำจะให้ความสำคัญกับข้อมูลเงินเฟ้อที่ร้อนแรงกว่าที่คาดไว้ค่ะส่วนดัชนีการใช้จ่ายเพื่อบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 3.6 เทียบเท่ากับร้อยละ 3.4 ในประมาณการเบื้องต้นและร้อยละ 2 ที่เห็นในไตรมาสสุดท้ายดัชนีราคา PCE เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.3 เทียบกับร้อยละ 1.8 ที่รายงานในไตรมาส 4 ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast ประจำวันนี้กับ 5 ข่าวเด่นที่เสิร์ฟถึงคุณในทุกๆวันดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ